รถมา
สวัสดีครับ นาราสิริพหลวัชรพลยินดีต้อนรับครับ ติดต่อส่วนไหนครับ
ลงโครงการครับ
เพื่อความปลอดภัยของโครงการตามมาตรฐานของแสนสิริขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลก่อนเข้าพื้นที่ครับ
ครับ
คุณท่านมีข้อมูลนัดหมายเป็นที่เรียบร้อยครับ ขออนุญาตบันทึกข้อมูลบัตรก่อนเข้าพื้นที่ครับ รบกวนให้เจ้าหน้าที่กดสแตมป์ในระบบก่อนออกนอกพื้นที่ และใช้ความเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขวามือคือสำนักงานขาย ซ้ายมือคือลานจอดรถ จะมีเจ้าหน้าที่รปภคอยอำนวยความสะดวกให้แก่คุณท่านครับ ครับ